เอิงเอิงเอิงเอย จะกล่าวถึงคุณครูผู้ใจมั่น ท่านผู้ที่สอนสั่งให้อ่าน เขียน ผู้ที่มีความขยันและความเพียร เอ่ยสอนนักเรียนด้วยใจที่งด งาม เป็นบุคคลที่ชอบความเข้มงวด ความเร็วรวดกระฉับกระเฉงน่าเกรง ขาม มีความรู้เทคโนโลยีชำนาญการ เอ่ยพูดจาตามความจริงที่เห็น กัน เป็นคนพูดอะไร จากใจแน่ ไม่ผันแปรแต่งความแล้วจัด สรร สิ่งที่เห็นคือความจริงไม่แต่งคำ เอ่ยเป็นแบบนำในด้านความซื่อตรง เป็นคนที่ เฮฮาพาสนุก ให้ความสุขนักเรียนสม ประสงค์ เป็นกันเองกับนักเรียนทุกทุกคน เอ่ยแม้ว่าตนจะยศสูงไม่ติด พาน นักเรียนจงให้ขานอาจารย์เดช ดวงใจเจตนา พาสุข สาร ถ้าพูดถึงอาจารย์เดชจะรู้กัน เอ่ยว่าตัวท่านผู้นี้ดีอย่าง ไร